ตอนนี้เป็นช่วงเวลาเจ็ดโมงเช้านะคะ ที่ภูทับเบิกนะคะ
เดี๋ยวเราเก็บของกันเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปกันต่อเลยนะคะ ที่เชียงคานค่ะ ตอนนี้นะคะเราออกจากภูทับเบิกแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้ากันไปยังเชียงคานค่ะ เราจะไปดูสกายวอล์กนะคะ
เลี้ยวซ้าย
สำหรับคืนนี้นะคะ เราจะไปหาที่พักกันที่เมืองเลยนะคะ ซึ่งเรายังไม่รู้นะคะว่าจะไปพักที่ไหน แต่ก็จะไปหาเอาข้างหน้านะคะ
ขับต่อไปอีกสองกิโลเมตร
ชมบรรยากาศยามเช้าบนภูทับเบิกกันไปเรื่อยๆนะคะเมื่อคืนที่ภูทับเบิกนะคะ เวลาประมาณหนึ่งทุ่มนะคะ อุณหภูมิที่นี่ สิบเก้า องศาเลยทีเดียวค่ะ ค่อนข้างจะหนาวเลยนะคะชมวิวทิวทัศน์ระหว่างสองข้างทางกันไปก่อนนะคะ ด้านข้างก็จะมีสินค้าของชาวบ้านนะคะ เป็นสินค้าพื้นเมืองค่ะ วางจำหน่ายไว้นะคะ
ออกจากภูทับเบิกแล้วนะคะ
เรากำลังมุ่งสู่ เชียงคานสกายวอล์ก
คือสถานีต่อไปค่ะ เช้านี้อุณหภูมิเท่าไหร่ไม่ได้ดู
สิบเก้า
เมื่อคืน
ข้างนอกในรถค่ะ ข้างนอกรถ
เมื่อคืน
แต่มันอาจจะสิบเจ็ดก็ได้
เมื่อคืนเวลาประมาณกี่ทุ่ม
เลี้ยวซ้าย
หนึ่งทุ่ม สิบเก้าองศา
สาย
ตอนนี้นะคะเราจะถ่ายบรรยากาศการลงภูทับเบิกนะคะ เราจะลงไปด้านล่างค่ะ ซึ่งสองข้างทางที่เราเห็นอยู่นะคะ ก็จะเป็นแหล่งกางเต็นท์หรือเป็นที่พักอะค่ะ ถ้าเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ก็จริงๆไม่ได้จองอะไรไว้เลยนะคะ ก็มาหาเอาข้างหน้าได้เลยค่ะ ซึ่งอาจจะไม่ใช่หน้าเทศกาลค่ะ แต่ก็เป็นวันหยุดยาวนะคะ เป็นวันหยุดยาว สี่ วันที่รัฐบาลเขาประกาศหยุดนะคะ จะเห็นว่ามีที่พักเยอะแยะมากมายเลยนะคะ เราก็สามารถเข้าไปสอบถามกับ เจ้าของได้เลยนะคะว่าที่พักว่างไหม สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้เลยค่ะ ที่พักที่นี่นะคะก็จะมีทั้งเป็นบ้านพักนะคะ แล้วก็เป็นเต็นท์ให้เช่าด้วยนะคะ ถ้าอย่างเราเอาเต็นท์ไปเองนะคะ เราก็เสียค่าที่นะคะ อยู่ที่ สามร้อย บาทค่ะ แต่ราคาแต่ละที่ไม่เท่ากันนะคะ ก็ให้เพื่อนๆสอบถามเอาละกันนะคะ แต่ถ้าเป็นเต็นท์ที่นี่เขาก็มีให้เช่า ก็เห็นบอกว่ามีราคาหลายราคาอยู่ค่ะ เต็นท์ก็มี สามร้อย ห้าร้อย แปดร้อย อะไรประมาณนี้ค่ะ เพื่อนๆก็ต้องลองสอบถามกันดูนะคะ แต่เขาก็จะมีห้องน้ำให้เราใช้นะคะ ที่ที่เราไปกางเต็นท์ก็คือเขามีห้องน้ำให้ ในราคา สามร้อย บาท แต่บางที่เห็นเขาพูดว่ามันก็จะคิดค่าห้องน้ำต่างหาก อันนี้ก็เราไม่ได้ไปทุกที่ เพื่อนๆก็ลองสอบถามดู ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาพักที่ภูทับเบิกนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศหนาวก็ ค่อนข้างจะเย็นค่ะ บรรยากาศดีค่ะ
ตรงนี้เป็นสวนกะหล่ำปีนะคะ
ที่เป็นงงว่า
งงเรื่อง
เดินแล้วมันเซเซ เป็นเพราะอะไรมันเอียงใช่ป่ะ
อืม
เก๋เป็นป่ะ
อืม
เราแวะชมฟรีนะคะ ถ่ายรูปดูวิวสวยๆให้กับทุกท่านได้ชมกันนะคะ ก็จะเป็นวิวไว้สำหรับถ่ายรูปนะคะ ด้านล่างที่เห็นอยู่ก็จะเป็นไร่สตรอเบอรี่ แล้วก็จะเป็นไร่กะหล่ำปีนะคะ ก็จะมีเพื่อนนักท่องเที่ยวนะคะ ลงไปซื้อสตรอเบอรี่ด้านล่างกันด้วยนะคะ ดูวิวสวยๆกันแล้วกันนะคะ ตรงนี้จะเป็นระหว่างทางที่เราจะกลับลงไปด้านล่างนะคะ ตรงนี้นะคะไม่ได้มีการเก็บค่าเข้าชมนะคะ แต่ว่าเขาจะมีสินค้าไว้วางจำหน่ายค่ะ ก็ไร่สตรอเบอรี่ตรงนี้เขาก็จัดวิวสวยๆไว้ให้กับนักท่องเที่ยวไว้ถ่ายรูปด้วยนะคะ แต่ก็มีสินค้าวางไว้ด้านข้างนะคะ ถ้านักท่องเที่ยวสนใจก็สามารถเลือกซื้อได้เลยค่ะ
เจ๊ถ่ายมั้ง
ตรงนี้จะเป็นจุดชมวิวนะคะ เป็นมีไร่สตรอเบอรี่ด้วยนะคะ
แล้วก็เก็บสตรอเบอรี่
น่าจะซื้อใช่ไหม
ตอนนี้กำลังลง มาจากภูทับเบิกนะครับ ในเส้นทางทางที่ขึ้นไป นะครับเส้นทางก็คดเคี้ยวนะครับ ว่าลงด้วยเกียร์ต่ำนะ ตอนนี้ผมลงด้วยตัวเกียร์ เอส สาม เป็นเกียร์ออโต้นะฮะ เอส สาม ก็ลงได้นะฮะใช้เบรกน้อยๆ แต่ว่าต้องเปิดน้ำลายเลยนะครับเพราะว่าหูมันเอื้อ เราก็ค่อยลงไปนะฮะอย่าลงด้วยความเร็ว อันตราย นี่ก็เป็นทางลงแล้วก็ชม การลง จากภูเขานะครับก็เขาบอกให้ใช้เกียร์ต่ำ นะครับทางโค้งคดเคี้ยว นะครับ ลง ด้วยเกียร์ต่ำ ตรงเกียร์ออโต้นี้ก็ผมใช้ เอส สาม นะครับ เอส สาม S มันจะมีอยู่ เอส หนึ่ง เอส สอง เอส สาม เอส สี่ นะครับ เกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับแต่ว่าเราใช้ S เราไม่ใช้ แบบเกียร์ D ลง ให้เครื่องช่วยเบรกด้วยนะครับชะลอ ก็ลงแบบนิ่มๆนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรลงง่ายๆ นะครับ เราใช้ เอส สาม ก็ที่หน้าหน้าปัดก็จะมีคำว่า เอส สาม นะฮะ แล้วก็ขยับได้นะครับเป็น เอส สอง ขึ้นเขา ชันมากก็ เอส หนึ่ง นะครับ นี่ผมก็ไม่ได้ใช้ power mode นะฮะใช้โหมดธรรมดานี่แหละฮะแต่ลงเขาด้วย เอส สาม แต่ถ้าลงชันมากก็ เอส สอง นะช่วยเบรก เอส สาม ก็โอเคครับ ลงสบายๆไม่ต้องใช้เบรกมาก ตอนนี้ก็รถก็ ติดนะฮะรถก็ลงกันเมื่อคืนก็ไปพักที่ภูทับเบิก โอ้หนาวมาก นะครับกางเต็นท์เอง เอาเต็นท์มาเองนะครับแต่ว่าหนาวมาก จริงๆก็ไม่คาดว่าข้างบนมันจะหนาว แต่พอถึงกลางวันมันร้อนกลางคืนหนาวนะน้ำค้างเยอะ เปียกหมดครับ เต็นท์ก็ต้อง ต้องเป็นเต็นท์ที่ดีหน่อยฮะกันน้ำค้าง บางเต็นท์ก็ไม่สามารถกันน้ำค้างได้ ไม่สามารถกันฝนได้ก็ระวังเปียกนะ ก็ต้องหาที่คลุมมามาคลุมเต็นท์อีกทีนึง ป้องกันน้ำค้าง น้ำค้างแรงมากข้างบน อันนี้เราค่อยลงไปนะครับ ด้วย เอส สาม Z Edition สองพันยี่สิบ นะครับเกียร์ออโต้ ครับแต่เราใช้โหมด S นะครับใช้โหมด S ไม่ใช่ใช้โหมด D นะครับ ตอนนี้ผมใช้ โหมด S ลงมา ลบมาสาม เหลือสาม ถ้าบวกก็จะขึ้นไปสี่ นะครับ S นี่ก็มีแค่สี่นะครับ ส่วนถ้าเราเปลี่ยนเป็น D ก็ แล้วแต่เราจะ speed นะฮะจะถึงเกียร์หกนะฮะเพราะเกียร์ออโต้ตัวนี้เป็นเกียร์หก speed นะครับ เราเขียนไว้ว่าให้ลงใช้ความเร็ว สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นะครับเราก็ปฏิบัติตามแต่จะเร็วช้า นะครับแล้วอยู่ที่ที่เรานะครับ ข้างๆทางก็จะมีของขายนะครับของจาก พื้นเมืองพื้นบ้าน ของคนของคนที่นี่นะครับ เดี๋ยวเราลงเสร็จแล้วก็จะไป จังหวัดเลยนะครับไปเชียงคาน ไปชมสกายวอล์กนะครับแล้วก็อาจจะนอนพัก บนภูใดภูหนึ่งนะครับที่จังหวัดเลย ไปกางเต็นท์นะครับ เราไม่มีการจองล่วงหน้า เรามาแบบค่ำไหนนอนนั่นนะครับ ไปแบบ ไม่ต้องรีบเร่งนะครับไปแบบ เราก็ลงไปเรื่อยนะครับ เส้นทางในระยะอีกไกลนะครับขดเคี้ยว วันเมื่อวานที่เราขึ้นก็ขึ้นทางนี้นะ เราขึ้นไม่ยากครับขึ้น ง่ายนะ ขึ้นได้ทุกคันนะมอเตอร์ไซค์ก็ขึ้นได้ รถเล็กๆก็ขึ้นได้นะครับ ก็ค่อยๆไต่ขึ้นมาไม่มีปัญหาอะไร เพราะเป็นถนนลาดยางนะครับ ไม่ลื่นอะไรไม่มีฝนนะช่วงที่มา ช่วงที่มานี้ก็คือวันที่ สิบเก้า ยี่สิบนะครับเดือนพฤศจิกายน ช่วงวันหยุดยาวนะครับ ข้างทางก็จะมี
สวนดอกมะกะเร็ดเหรอ สวนดอกมาการเร็ตนะคะ
เราได้เข้าแวะชมสวนดอกมาการเร็ตนะคะ ที่ไร่พอเพียงเขาจัดไว้ให้สำหรับนักท่องเที่ยวได้เข้าชมนะคะ ก็จะมีค่าเข้าชมนะคะ ท่านละ ยี่สิบบาทค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมความงามของทุ่งดอกมาการเร็ตนะคะ มีความสวยงามมากเลยทีเดียวค่ะ ยี่สิบบาทนี้นะคะ ทางไร่พอเพียงเก็บเพื่อดูแลรักษาทุ่งดอกมาการเร็ตนะคะ เป็นค่าบำรุงของเขานะคะ มีความสวยงามมากเลยทีเดียว เสีย ยี่สิบบาทสามารถ ถ่ายรูปสวยๆกับดอกมาการเร็ตนะคะ แล้วก็ เก็บภาพความสวยงามทุ่งดอกมาการเร็ต ได้นะคะ มีความสวยงามมากจริงๆนะคะ เราจะถ่ายบรรยากาศความสวยงามของทุ่งดอกมาการเร็ตให้ทุกท่านได้ชมกันไปเรื่อยๆนะคะ อาจจะไม่มีการได้พูดมากนะคะ ได้พากย์อะไรมากมายนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆได้ชมความงามกันไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเราต้องไปต่อกันแล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องไปอีกนะคะ เพื่อจะไปดูสกายวอล์กนะคะ ที่เชียงคานค่ะ เก็บภาพความสวยๆไว้ให้ทุกท่านได้ชม กันไว้แค่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ออกจากทุ่งดอกมาการเร็ตกันแล้วนะคะ เรากำลังจะมุ่งหน้าไปยังเมืองเลยกันนะคะ เราจะไปสกายวอล์กเชียงคานค่ะ แต่เราจะทำการลงภูทับเบิก กันไปเรื่อยๆนะคะ ให้กับทุกท่านได้ชมกันไปเรื่อยๆค่ะ และสุดท้ายนี้นะคะ เราคงต้องจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ทุกท่านได้ชมบรรยากาศการลงภูกันไปเรื่อยๆถ้ายังไงก็ติดตามช่องของเราด้วยนะคะ ว่างๆไม่จ้างก็ไปค่ะ หรือ Free Time to go ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านมากเลยนะคะ ที่รับชมคลิปจนจบนะคะ ถ้ายังไงสำหรับวันนี้นะคะ คงต้องสวัสดีกันไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ